ในคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่อารีจะพามาฝึกแก้ไขแพทเทิร์นซึ่งเราจะมาปรับและแก้ไขในส่วนของวงแขนสำหรับมือใหม่แล้วนะคะ เวลาทำแพทเทิร์นเสื้อไม่ว่าจะมีแขนหรือแขนกุด ก็จะติดปัญหาช่วงวงแขน ในกรณีที่เราโค้งวงแขนไม่สวยนะคะ หรือว่าใส่ออกมาแล้วมันรั้งช่วงนี้นะคะ มันเลยบ่าหน้าจริงของเรานะคะ เราก็ควรที่จะปรับขยับคว้านเข้าข้างใน ทีนี้เสื้อตัวนี้ของพี่อารีมันเป็นเสื้อแขนกุด พี่อารีจะเข้าทั้งชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นเสื้อทั่วๆไปอาจจะเข้าเฉพาะชิ้นหน้าก็ได้นะคะ ให้เราคว้านเพิ่มไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พี่อารีจะทำเป็นเส้นประให้นะ ให้เราโค้งเข้าแบบนี้ ส่วนบ่าหน้าของเรามันก็ขยับเข้าไปด้านใน ไอ้ส่วนเส้นที่เป็นที่พี่อารีขีดรอบแรกนั้นก็คือเราจะต้องไม่เอาแล้วเนาะ ก็คือเราจะใช้โค้งตัวใหม่ที่ทำเส้นประนะ พี่อารีจะทำเส้นประเพราะว่าต้องการทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ไซส์ M พี่อารีก็จะวัดแบบนี้นะคะ ให้มันโค้งแบบนี้ แค่นี้เราก็จะได้วงแขนที่สวยขึ้น ในส่วนที่เราปรับแพทเทิร์นก็คือส่วนของตำแหน่งนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะในกรณีที่เวลาเราทำเสื้อออกมาแล้วไหล่ตกหรือไหล่มันกว้างเกินไป เราอยากจะลดส่วนของไหล่กว้างนะคะ ก็สามารถวัดเข้าในช่วงไหล่ตรงนี้ได้เลยนะคะพี่อารีสมมติว่าเราอยากเอาเข้าสักข้างละ1กระเบียดนะคะพี่อารีก็จะวัดเข้า1กระเบียดแบบนี้ แล้วเราก็โค้งใหม่นะคะ อันนี้คือวิธีการปรับช่วงไหล่ แต่ว่าแพทเทิร์นที่พี่อารีนำมาปรับนี้นะคะ มันเป็นแพทเทิร์นเสื้อแขนกุด แต่สามารถนำไปปรับใช้กับแพทเทิร์นเสื้อที่มีแขนได้นะคะ เราเอาไปประยุกต์ใช้ร่วมกันได้นะ มันก็คล้ายๆกัน ที่จริงแล้วนะคะ เราจะต้องโค้งใช้ขีดเส้นโค้งไปเลย แต่พี่อารีทำเส้นประให้นะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะคะ ซึ่งเราจะใช้ช่วงวงแขนนะคะ ร่วมกันเลยเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนช่วงด้านบนแค่นั้นเองนะ อันนี้คือวิธีแก้ไขแบบเบื้องต้น มันก็ทำให้ไหล่ของเราลดลงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือขั้นตอนการปรับช่วงวงแขน ด้วยความที่บางครั้งเราเป็นมือใหม่นะคะ เราทำวงแขนออกมาอาจจะเล็กไปใหญ่ไปนะคะ เราสามารถปรับแก้ไขได้นะคะ ในส่วนนี้เราจะเริ่มแก้ไขช่วงนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันใหญ่ให้วัดลงแบบนี้นะคะ ลงจากเส้นเดิม แล้วก็เราก็โค้งใหม่นะคะ เราก็โค้งตั้งแต่ไหล่เลย ช่วงไหล่ลงมานะคะ ก็ใช้เส้นเดิม แต่ว่ามันจะต่างแค่ช่วงด้านล่างแค่นั้นแหละ เมื่อเราโค้งด้านล่างมันก็จะทำให้กว้างขึ้น ตำแหน่งที่เราวัดลงนะคะ มันก็คือตำแหน่งนี้นะคะ วงแขนของเราก็จะกว้างขึ้น ทีนี้ไซส์อื่นๆก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็โค้งแล้วก็วัดลงแบบนี้เนาะ เราก็โค้งใหม่แค่นั้นเองนะคะ มันก็ทำให้วงแขนของเรากว้างขึ้น ถ้าเราอยากให้มันแคบลงนะคะ ให้วัดจากเส้นเดิมนะคะ เส้นหลักขึ้นไปที่ครึ่งนิ้วหรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราวัดขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะทำให้วงแขนของเรามันน้อยนะคะ มันแคบลงนะ แล้วเราก็โค้งใหม่นะแต่ก็อย่าลืมขีดเส้นพวกนี้ขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะต้องขึ้นไปตามวงแขนเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็โค้งใหม่ ขยับนะคะ อันนี้อาจจะยุ่งๆแต่ว่านะคะ ค่อยๆศึกษา อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเฉยๆนะคะ เพียงแค่นี้มันก็จะทำให้วงแขนของเราแคบนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายทุกคน